กล้องวงจรปิดไม่บันทึกรีภาพย้อนหลังไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นผ่านมือถือหรือว่าผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ อาจมีสาเหตุนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเครื่องบันทึกมีปัญหา อะแดปเตอร์จ่ายไฟเครื่องบันทึกนะครับ จ่ายไฟให้กับฮาร์ดดิสก์ไม่พอนะครับ แล้วก็ ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ ที่ใช้สำหรับ บันทึกข้อมูลกล้องวงจรปิดนะครับ เสียนะครับ ไม่ทำงานนะครับก็จะไม่สามารถรีย้อนหลังได้ แล้วก็เครื่องก็จะไม่บันทึกนะครับ สำหรับร้านเรานะครับใช้ฮาร์ดดิสก์ที่มีคุณภาพนะครับรองรับการทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Wettel Purple นะครับสีม่วง สำหรับบันทึกกล้องวงจรปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก ฮาร์ดดิสก์ เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์จะไม่รองรับบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวนี้ Wettel Purple สีม่วงจะรองรับ การบันทึกของกล้องวงจรปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอึกถึกทนกว่านะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองตรวจเช็คฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็เครื่องบันทึกของลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ เครื่องไม่บันทึกหรือว่ารีภาพย้อนหลังไม่ได้ก็สามารถเรียกใช้บริการกับทาง เราได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แปด นะครับ กล้องวงจรปิดสกลนครนะครับ ยินดีให้บริการครับ